สวัสดีครับ วันนี้เรามาอุด EGR กับ CRF 300 ครับ ตอนนี้คือเราเริ่มถอดแล้วครับ เริ่มถอดออกแล้ว สภาพโดดโคลนอย่างเดียว มาดู ช่างใหญ่เราทำครับ <laughs> ด้วยงบประหยัดตังค์
ช่างเล็กช่างเล็ก
โอ้ยช่างพริกเหรอ
ยังไม่ใหญ่
ยังไม่ใหญ่ เป็นการ
ไม่
ดัดแปลง
มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เอาเศษชิ้นส่วนจากพวกนี้แหละมาประยุกต์ เนี่ยอันนี้เราจะทำเป็นตัวอุด ซึ่งเนี่ยอันนี้คือ EGR เป็นหม้อกรอง ไอเสียอีกทีแหละ มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาออกมา
ง่ายๆ
ฝั่งนู้นก็จะมีเซ็นเซอร์ ไอเสีย
นี่คือการดัดแปลง
นี่
และอะแดปใส่กันครับ
เสร็จแล้ว ก็เคาะมันลงหน่อยเคาะให้มันแบบสวยๆ
สุดแนว
นี่ก็สวยแล้ว
โอ้เจ๋วเลย
นะ นี่ แล้วก็ใส่คลิปห่วง สุบ
เพื่อจะไปอุดตรงตาน้ำ
นี่ เขาก็สุบเข้าไปเลย
โอ้โห
นี่
โคตรแจ๋ว
มันไม่หลุดหรอกเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้เดี๋ยวเรามาเก็บทีหลัง ตรงนี้นี่ครับเราต้อง ทำ
ตัวข้อปลั๊ก
เอาลวดมา หาลวดเดี๋ยวเราต้องหาลวด เดี๋ยวตัดผ้าไปหาลวดก่อน คลิปตัวแดงแล้วนะ
กำลังหาลวดครับตอนนี้ หาของ คันนี้รอเปลี่ยนยางเปลี่ยนสเตอร์ บนหัว ลวดไม่อยู่บนหัว
จังไรจริงๆอย่าหาทำนะครับช่าง
ไอตอนแรกไปหาเก็บหาลวดตั้งนานทีนี้ลวดอยู่บนหัว
ไปยืนบนหัว
สุดเลยวะ
สุดของความซื่อ ดัดไปงงๆ
เห็นบางคนเขาไปเปลี่ยนในตรงพักเท้าเป็นสีเป็นอะไรนะ
อืม
อลูมิเนียม
ก็แล้วแต่ชอบ
คันเกียร์ ใช้เดิมๆเนี่ยใช้ได้ ไม่ถึงขั้น ต้องซื้ออะไรแต่ง ดูครับดูรอย ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าคนขับน้ำหนักเท่าไหร่ <laughs> เกมดู
อืม
เนี่ย
อืม
ดูแค่นี้ก็รู้แล้วคนขับน้ำหนักเท่าไหร่ ตกหลุมซืดซืดเนี่ย
หูหลู
เสียงมัน
ที่ว่าหมาหอนป่ะ
เออ เสียงยางก็ดังเลยบนหลังถนน โอ้ไปหมดแล้วนี่ เจอทางลูกรังกับทางนี่บ่อย น่าจะอีกไม่ถึงเดือนอะดูนะ ได้เปลี่ยนกูเนี่ย
ไม่ตัดเลยเหรอ
ตัดเลย
ตัดคลิป
ไม่ตัดถ่ายแม่งอย่างนี้เลย
โอ้ยเหี้ย
เราแม่งตรงๆ เคยเห็นช่องจอไรเดอร์ไหมล่ะ แกถ่ายยาวเลยนะมึง
อย่าพูด กูต้องได้กอ ต่อกอเอาส่วนสำคัญ
เออ
กูอยากดูแค่ส่วนสำคัญ
แกเล่นถ่ายยาวแกไลฟ์สดเลย
นี่
นะ
คลิปมันอาจจะใหญ่ไปหน่อยแต่ก็ได้
modify ใช้ได้ไหม
โอ้
ใหญ่
ใหญ่ชิบหายเลย
ใหญ่เกิน ไม่ได้อยู่ อันนี้อะไร แล้วเลือดนี้ไม่ได้หรออันน้อยเนี่ยมันเล็กกว่าดิตัวนี้
เนี่ย
เออ ลองจิ้มดูดิ มันเล็กกว่า
อืม มีวิธีอยู่
ตัวนี้เพื่อให้วงจรมันทำงานเราเลย ให้เกม ใส่ให้มันเพื่ออะไรไป
ใส่หลอก
อ๋อ
ในการใส่หลอก
แล้วของมึงใช้ลวดอะไร
มัน ยังถ่ายอยู่ใช่ไหม
เออ เขามึงก็ใส่อย่างงี้เหมือนกันปะ
อืม ทำไมเราตีให้มันแบนครับ
อืม
เพราะรูมันแบน
อืม
แล้วก็จัดระเบียบรูมันหน่อย
อืม
จริงๆใช้ลวด หนีบกระดาษครับของผมมันใช้ลวดหนีบกระดาษมันก็เลยแบบพอดีเลย
หยิบกระดาษอ๋อ
แต่ แต่ตอนนี้เราหาลวดหนีบกระดาษไม่เจอ
เดี๋ยว
ทางบ้านส่งมาให้หน่อยได้ไหมครับ
อยู่ อยู่ออฟฟิศเยอะเลย ออฟฟิศ
ขี่ไปเอาได้ไหม
เออ อยู่ใกล้เองแค่ ไปกลับก็ตก โอ้จากนี่ไปก็ตก100 โล
เออ น้ำหนักคนเหรอ
อืม
ใส่ไปโหลด
ใส่ไปโหลดได้เปล่าใส่ไปโหลด
แต่จริงๆเราตัดสายไฟแล้วก็มัดใส่กันก็ได้เลย
ไม่ต้องแล้วเราเก็บน็อตดูเดิม
แต่บางที เอาไว้แบบ เอาไว้ ไม่รู้ดิ
เอาไว้ให้
ไว้
โลกจำ
พอให้ได้ถาม มันใหญ่อะ
ใหญ่เกินอีก มีน้อยกว่านั้นอยู่นั่นไง แหวน
พักก่อน
เป็นแหวน เดินวนไปเดินวนไป แล้วก็วนไป มีสองคันคันนี้
นี่
ยังไงต่อครับช่าง
เราใช้สายไฟ ช่วยในการ หลอกเซ็นเซอร์ หลอกเซ็นเซอร์ ให้ระบบมันยังทำงานแบบปกติไฟมันจะได้ไม่โชว์ นี่
เดี๋ยว
นี่ สอดหลับตาสอดก็เข้า
อย่าใช้ความคุ้นเคยสิ
เนี่ย นี่เรียบร้อย
โอ้โห
นี่เสร็จแล้ว
คิดว่านี่หว่า
เสร็จแล้วข้างหนึ่ง เดี๋ยวอีกข้างหนึ่ง
นี่มันวิทวะเกมแล้วต้องเอาอะไรพันไปเกมไง
เอา ไม่งั้นเดี๋ยว
เทปดำพันมวน
มันอาจจะมีผลเสียทีหลัง เกิดคลิปหลุดตกใจเอาไฟโชว์อย่างนี้อะไรวะ
หาไม่เจออีก
พันเก็บงาน นี่เราจะไปฝั่งนู้น มันเป็นแบบ
ตัวไหนนะ อ๋อไอตัวสายนี้
ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้คือออกซิเจน เซนเซอร์ นี่ตัวนี้ ออกซิเจนเซนเซอร์เพิ่งถอดเพราะว่าเราถอดคอท่อ
อืม
นี่ออกซิเจนเซนเซอร์นี่
ตัวนี้ อ่า
ต้องวางดีๆนะอย่าให้สายมันหัก
อืม
เข้าใจไหม เพราะว่าตรงเนี้ย เปลี่ยนแพง
อืม
อันนี้ต้องเก็บไว้ดีๆใช่
ขอ มันเกลียวรูดอะไรเหมือนกันเนาะ ไม่ได้ห้อยข้างบนเนี่ย
ส่วนมากวางไว้อย่างเงี้ยก็ได้ อีกมันไม่เป็นไรแล้วไง สายไม่งอไม่อะไร นี่สอด
สอดใส่นี่คือการสอดใส่
ปึ๊บ ปึ๊บ แค่นี้ก็หลอกมันแล้ว หลอกมันเรียบร้อยแล้ว
ไม่มึงหลอกเด็กไหม
เอาความจริงมาพูดเลย ตัดต่อไป หา เทปดำก่อน
เต็มดำ
มาแล้วเทปดำเสกมาเมื่อกี้นี่
วาร์ปมา
วาร์ปมา
อยู่ดีก็มาอยู่ในมือ ตอนแรกก็ใส่ถุงมือสองข้าง ตอนนี้ใส่ข้างเดียวละ
ใช่
ไม่รู้แล้วก็ควันม้วนม้วนไป
คนสำอางไงใส่ถุงมือ
นี่
ไม่ใช่ยกมือแตก
เตะ
ว่าจะไปงัดยางยังไม่ได้งัดเลย
ถอดล้อได้ก็สบายใจแล้ววันนี้
ทำไว้ดี
ระบบดึงด้วย <laughs> มาอีกฝั่งนึง เชื่อไหมในคลิปจะได้ยินเสียงหอบ คนถ่ายนี่แหละ
คนมีน้ำหนักจะเข้าใจ
มันปั่นเครื่องลงสีขาวฮือหักฮือหัก
อันนี้จะโดนน้ำเยอะหน่อยก็พันหนาๆหน่อย
ดีเต็มๆครับเพราะผมเข้าป่า
พันหนามากมันก็ทุเรศอ่ะ <laughs> ต้องเอาแบบพอสมควรเอาพอดี
ต้องหายางหุ้มแล้วก็ ลนปิดเลย
เรียบร้อย เก็บหาที่เก็บ
คือไม่ได้คลิปวันไทยมาไว้ด้วย ใส่เลยนะ
อ้วนถามว่าอันนี้ท่ออะไร กู ผมก็ลืมเหมือนกันว่าเป็นท่ออะไร
กูผมก็ <laughs> ตกลงเดียวอะไร
ว่าจะไม่พูดคำหยาบ
มันไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวดูรถเจ้าของก่อน
ดูดูก่อน
เอ้าไม่มีว่ะ
อ้าว <laughs> มึงถอดไปไหน
ดึงออกตรงไหนวะ
อย่างวะ
รู้แล้ว มันมาจากนี่แน่ๆ
บรรลัยยนต์ตัวนี้
มันลายยนต์ดึงทีเดียวหายเลย
<laughs>
นี่
ช่างเกมบรรลัยยนต์
เราจะเก็บเอาไว้ในนี้แล้วก็ยัดเข้าไป
กันน้ำกันอะไรได้นะ
ยัดเข้าไป เยอะ ต้องใช้แรงหน่อย
กูติดนิสัยหมุนกล้องไปหมุนกล้องมาแล้ว ลายตาใช่ไหม
ไม่ว่ากัน มาถ่ายฝั่งนี้กันนะ เราถ่ายทำแบบเรียลไทม์
คือ
ความเป็นจริง
ใช่เหรอ
ใช่แบบ
นี่
เรียวๆตรงๆผิดคือผิด ถูกคือถูก
ถูกถ้าผิดให้ถูกก็ไม่ได้
ใช่ ใส่ยากหน่อย
แรกๆก็เป็นอย่างนี้นะครับผิด
แหละ เอาความจริงมาพูดอีกแล้ว เราต้องใช้ตัวช่วย
นี่ถึงกับมีตัวช่วย น้ำมันเราลื่น
ใช่ ครีม
อ๋อ
ไม่ใช่ครีม
ครีมแหก
ไม่แหกหรอกเราดึง เพราะว่าเราไม่มีมือที่จะสอดเข้าไปดึงได้ ใส่ไว้ให้มันเรียบร้อยครับ ไม่ใช่ว่าแบบปล่อยห้อย ให้มันอยู่กับพวกมัน มันจะได้สวยหน่อย
เรียบร้อย
ยัดเข้าไป ถ้ามี cable tie ก็ เอามารัดตรงนี้ก็ได้ รัดเก็บนะ แต่มันห้อยก็ไม่เป็นไร
แต่มันก็ไม่ห้อยแล้วมันไอ้ขามันคับอยู่
มันไม่ได้เป็นลังอะไร
อืม
นี่เอา cable tie ตัวเก่าก็ได้รัดช่วย แต่มันสั้น
อืมเดี๋ยวตัวไหมเดี๋ยวบ้านเยอะ
เอาตัวใหม่มารัดตรงนี้
เดี๋ยวค่อยไปเก็บเอา
โอเคตอนนี้ก็โล่งแล้วครับมาดูงาน
อือหือ
นี่ครับ ทำเองที่บ้านง่ายๆครับข้อดีของการอุด EGR ก็คือ ไม่นำเอาไอเสียเก่ากลับมาใช้ใหม่ ทำให้ไอพวกบ่าวาล์วพวก ลูกสูบพวกอะไรเนี่ยก็จะสึกหรอช้า จริงๆมันมีการสึกหรออยู่แล้วครับแต่ว่าทำให้มันสึกหรอช้ากว่าเดิม EGR มันเอาพวกเขม่าเข้าไปบางทีมันเล็ดลอดอะ ไอเสียครับ ไอเสียยังไงก็คือไอเสีย เอามาเผาไหม้อีกมันก็ไม่ค่อย work อะ ทำให้รถมันร้อนด้วยพอไอเสียมันร้อนใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
พอเข้ามาเผาไหม้อีกมันก็ร้อน
อืม
นี่แหละแต่ข้อดีของมันก็มี อยู่ข้อหนึ่ง ชัดเจนเลยก็คือลดค่าไอเสีย
อืม
ลดมลภาวะได้ดีเนี่ยแหละครับข้อดีของ
อืม
EGR
อืม
แต่ว่าเราไม่สนใจครับ เราสนใจแต่ว่า ได้โล่ง
เครื่องสะอาดด้วย
ข้อดีโล่งทำความสะอาดง่าย
อืม
แล้วก็ เครื่อง ความร้อนสะสมก็จะน้อยลง
อืม
เพราะว่าไม่เอาไอเสียมากลับมาใช้อีก
อืม
แล้วก็ที่สามก็คือ บ่าวาล์วไอดี มันจะมีเขม่าเล็กๆอ่ะอันเนี้ยก็จะไม่มี
อืม
เลยแหละ เพราะว่าไม่ได้เอาไอเสียเข้ามาจุดระเบิดใหม่เข้ามาใช้ใหม่
อืม
นั่นแหละ ลองไปทำดูครับนี่เทคนิค โอเคต่อไปเราก็จะเก็บงาน
โอเค เก็บงานครับทีนี้เดี๋ยวมาดู
ประกอบกับ
ตอนสุดท้ายเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
ใช่ อ่ะ ครับนี่ สำหรับท่านใดที่มีงบนะครับ ประมาณ 30-40 บาท ตัวอุดตาน้ำครับ เนี่ยตัวอุดตาน้ำจะเป็นประมาณนี้ มันจะมียาวมีสั้นแล้วแต่เราจะเลือกใช้ เราเอามาอุดตรงนี้ได้เลยครับ แต่ว่าต้องเลือกซื้อขนาด เส้นวงรอบอะมิลอะ
อืม
ให้มันรับกับ ตัวที่ใช้
อืม
ส่วนตัวนี้เราก็จะเอามาอุดตรงนี้ เนี่ยฮะ ดูดีๆซูมดูดีๆมันจะมีคราบ มันๆอ่ะ เนี่ยมันมีเศษคราบมีเขม่า
อืมเนี่ย อืม
นั่นแหละครับไอเสีย
มีแล้ว
EGR เข้ามาแล้วคราวนี้มันเข้ากองใช่ไหม พอเข้ากองกองเราก็ดำไว
อืม
ศูนย์ก็จะได้ค่าเปลี่ยนกอง
<laughs>
เนี่ยแหละเป็นวิธีหากินของศูนย์เป็นทุกศูนย์ รถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เป็นเหมือนกัน อันนี้เราอุดเพื่อความสบายใจถ้าลูกค้าคนไหนไม่สบายใจ ก็ไม่ต้องอุด ก็ขี่แบบเดิมๆ
คืออะไรวะ
ก็ไม่สบายใจไงแบบ ศูนย์ไม่รับประกันเว้ยใช่ครับไม่รับประกันเพราะว่าเรารื้อ
อืม
แต่ว่าเรามั่นใจว่า EGR ถอดออกแล้วมันมีผลดีอย่างที่ผมบอก3ข้อ
อืม
เนี่ยเราก็สูบนะใช้คำว่าสูบเลยนะ
เอา
สูบเข้าไปครับ
ไปดูทางสุดก่อน สุดยอด
นี่สูบไปแล้วนี่เสร็จแล้วแค่นี้ไม่ต้องล็อกเพราะว่ามันไม่มีแรงดัน
อืม อืม
มันมีแต่แรงดูด
อืมดูยังไง
<laughs> ไม่อยากอธิบายเลย เนี่ยครับผมแนะนำอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ กาดแฮนด์ใช่ไหม
นมเฮียน
นวมแฮนด์
อืม ต้องถอดนี่ก่อน
อันนี้ต้องเอาไว้ข้างล่าง
ถอดนี่ก่อน
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยไปแต่งเอา
เปิด ไปแกะออกก่อน
เนี่ยเอาไว้ข้างล่าง มันจะมี2โซนใช่ไหมเนี่ยโซนอันเนี้ยข้างหน้ามองจากข้างหน้า
อืม อืมเอา ไหนลองดิ
ถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
ถ่ายอยู่
โอเค แล้วก็รัดแต่จริงๆก็ต้อง มันใหญ่นะ
อืมมันอันนี้ไงมันไม่ใช่ของเฮียนแต่งนี่มันติดไอเนี่ย กูล็อกว่าเอ้ยมีหกเหลี่ยมตัวนี้ไหมเดี๋ยวแกะอันนี้ออกก่อน
นี่เอาแกะ